ครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม ต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง คอหวยคอเบอร์สู่คู่สู่คนเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขครับ พบพ้อกับผม บุญพารวย คือเก่าเช่นเคยครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดกับพาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อตัวเลขบ่าวเซียงเมืองผีครับผม ป๊าด มาให้คักให้แน่แท้งวดวันหนึ่งนี่พ่อแม่พี่น้องครับผม ให้ 64 แหม ต่องวด เพิ่นกะเฮ็ดเลขสูตรมา เพิ่นกะให้ 64 เด้พ่อแม่พี่น้องครับผม หลังจากหั้นมา มามุดเอาเลขอยู่ในน้ำ บอกว่าเลขพญานาคเอาไว้ให้อยู่ในน้ำ ว่าซั่นว่า ไก่ 64 คือเก่า ป๊าด ออกเต็มๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ถืกแต่หลักหัว สมคำเว้าคำจาเพิ่นอยู่ ว่าสิให้เบิดประเทศว่าซั่น ให้ถืกเบิดประเทศ ให้ถืกเบิดโลกว่าซั่น แม่นอีหลี สำหรับงวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่ 7 ที่ 8 เข้าไปแล้ว ตั้งแต่แอดมาถ่ายทำอยู่นี่ หลุดงวดเดียวเท่านั้นครับ เนื่องจากว่าแอดเนี่ยไปบอกมื้อออกเพิ่นผิดเนาะ เลขออกมื้อหนึ่งจังซี้ เลขออกวันหนึ่ง แอดก็ไปบอกวันหนึ่งเนี่ย มันก็เลยผิดครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้า จังใดก็มาตามต่อครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับเอฟซีหลายท่านนะครับ ที่เพิ่นโอนค่ากาฟงกาแฟมาให้บ่าวเซียงเนาะ บ่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าครับผม ก็มีอยู่หลายบาทเติบอยู่เนาะ เพิ่นโอนมาให้บ่าวเซียง พอได้ซื้อกาฟงกาแฟ ขอบคุณ ขอบน้ำจิตน้ำใจบ่าวเซียง ว่าซั่นว่า อย่าลืมไปตามให้แม่อีกแน่เด้อ ว่าซั่นครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นอยู่บ่ นี่ละ คฤหาสน์เพิ่นก็ได้นี่ หม่องเพิ่นอยู่ก็ได้ เพิ่นอยู่ใต้ตารางเหล้าเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นก็ได้ เอ้า นั่งอยู่นี่พอดีตอนนี้ แม่นบ่าวเซียงบ่ แม่นบ่ โอ้ มื้อนี้บ่ได้ไปหลกหญ้าติ
ตอนเที่ยง
บ่ได้ไปหลกหญ้ามื้อนี้
ตอนเที่ยง
ไปตอนเที่ยง กินข้าวกินน้ำไปล่ะ
แล้ว
เฮ็ดได้ไปเลขคำนวณ เฮ็ดให้เอฟซีเฮาได้ไปนี่ เลขคำนวณ
แล้วตอนสัมภาษณ์ค่อยสิเขียน
โอ้ สิออกมาเขียนพี้
ครับ
โอ้ เอาออกมาแน่ซั่น เว้าคนเสียงค่อยครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเสียงค่อย เดี๋ยวจังใดเฮาไปเฮ็ดกันอยู่ใต้ฮ่มไม้พุ้นครับ นี่ล่ะหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นก็ได้ บ่าวเซียงเมืองผี อาชีพเพิ่นก็รับจ้างหลกหญ้าให้ยายทา พอได้ค่ากาฟงกาแฟ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำไปมื้อๆครับผม แต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นเป็นคนบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์ เพิ่นได้สูตรเลข เพิ่นได้มาตั้งแต่เพิ่นสมัยไปบวชนะครับ นี่ ผู้นี้นี่นักธรรมเอกเด้พ่อแม่พี่น้อง เป็นนักธรรมเอก พุ้นๆ เอาใต้ฮ่มม่วงพุ้นติ เฮือสิเข้าไปในเฮือนเพิ่น มันเข้าบ่ได้ เพิ่นล็อกกุญแจ ไป นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม โอ้ ตุ้มหูนี่ก็เป็นตาสะออนเนาะ มันบ่อึดแล้วก็สิหาสายไฟมาเป็นพุ่มเป็นพวงห้อยหูไว้จั่งซั่น พุ้นละใต้ฮ่มม่วงครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวแอดสิพาตัดเข้าช่วงสัมภาษณ์เลยก็แล้วกันสำหรับตัวเลขบ่าวเซียงงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568ครับผมเดี๋ยวเฮากลับมาลุ้นกันเบิ่งว่าบ่าวเซียงสิให้ตัวใดสิได้ตัวใดฝากตอนพ่อพี่น้อง งวดสีมานี่สิเข้าบ่นะครับ อย่าลืมนะครับเลขคำนวณบ่าวเซียงยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดเลยงวดวันหนึ่งนี่แห้งที่เด็ดไปมุดออกกับพญานาคแห้งได้คัก64ก็ได้เอ้า เอาละนั่งหาละบ่าวเซียงนั่งย่อๆใส่กันเลยเฮาพุ่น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 มานั่งตากแดดจังไหนเนาะโอ้ยเงือดคนในบ้านนี่ สวัสดีครับบ่าวเซียงครับ
ครับ
เอา เลข64เข้าจังๆงวดวันหนึงเอาบัดนี้เฮาก็มาเฮ็ดต่องวดให้ FC พร้อมแล้วไปนี่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเฮ็ดให้ FC เนี่ยเด้อ คาเทียเพิ่นได้โชคได้ชัยนำเฮา คาเทียเพิ่นให้ค่ากาแฟเฮา เฮาบ่ขอหยังหลายดอกความหวังเฮาก็แค่มีกาแฟกินมื้อละซองก็ดีใจแล้วล่ะเอ้า ใช่ปัญหาดอกมี FC ฝากเงินมาให้อยู่
ก็ FC บางแนวปฏิบัติสืบตรงไหน แต่เพิ่นก็เห็นแล้วล่ะ
เอาโชว์ดู อันนี้มันเลขมันในมุดน้ำเด้อนี่เด้อ อันนี้เลขมุดน้ำ เนี่ยบ่าวเชียงมุดน้ำลงไปเอาเมืองบาดาลเมืองพญานาคกูนะ
อันนี้เลขสูตรอันนี้เลขสูตร
นี่อันนี้คือกลางงวดที่ได้ตัวนี้ แต่ว่าบัดนี้มันมาเอิญบังเอิญตรงกันครับบัดนี้บาดนี้นี่ อันนี้คือต่องวดเด้อพี่ปอยพี่น้อง เลขต่องวดบ่าวเชียงนี่เห็นบ่ให้6 4 ที่6คือเก่า เอาเดี๋ยวจังไดก็มาลุ้นงวดนี้ล่ะว่าบ่าวเชียงสิให้ตัวใด คอยเบิ่งให้มันจบเด้อพ่อพี่น้องครับผมคอยเบิ่งไปคอยพิจารณากันไป ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นในส่วนของบ่าวเชียงนี่บ่งวดนี้งวดที่8แล้วบ่
8ค่ะงวดนี้งวดที่8
งวดที่ 8เด้อวันนี้งวดที่8แล้วเอาเริ่มทำการท่านตัวบ่าวเชียงเข้าก็ได้มา
เอากระดาษขาวมาให้หนูมา
เอา DNA นี่เอาลงไว้เอานี่เขียน เริ่มแล้วครับผม
วันนี้ออกวันพุธเด้อค่ะบ่าวเซียง วันพุธ
เลขต่อไปออกวันที่วันหยัง
วัน 1 ตุลาออกวันพุธ
ว่าเพื่อนอยู่น้ำข้อนี่เหรียญเกียรติยศเขากับบ่หลายปานนั้นเหรียญเกียรติยศทหารน่ะเคยเห็นว่าเขาคล้องเต็มข้อเขาติดเต็มกระเป๋าเสืออยู่นั่นก็บ่หลายปานอยู่ข้อบ่าวเชียง
ค่ะ
อันนี้เขาสิเอื้อนนี่หยังนี่ขี้ฝอยเกียรติยศบ่นี่คือหลายโพดแต่อยู่ข้อนี่ เอาถือว่าเขาได้เกียรติยศจากการบอกหวยทันตัวสัตว์ เขียนพี่น้องครับ ลุ้นกันเบิ่ง อาจจะเงียบๆสักครู่เด้อพ่อพี่น้องเพราะว่าต้องให้บ่าวเชียงใส่สมาธิหน่อยเขียนตัวใหญ่จักหน่อยเท่า เขียนตัว หาละโอ้ตัวหนังสืองามมีดีนักทำเอก ตัวหนังสือดีพี่น้องเด้อ นี่ สามตัวบนนี่ เอาเขียนออกมานี่แน่นี่สามตัวเอาตัวใด นี่บ่เอาโชว์บันมา โชว์ให้ FC เบิ่งดูบัดนี้เฮา เอานี่เด้อพี่น้องครับผมยกขึ้นจักหน่อยดูบ่าวเชียง เดี๋ยว ว่า ลดลงจักหน่อยให้มันเห็นชัดๆ นี่ครับผมเลขบ่าวเชียงงวดวันที่1 ตุลาคม 2568เด้อพี่น้องครับผม บนบ่าวเชียงให้มา295พี่น้องครับ บนให้มา295เดี๋ยวซูมกล้องนี่ บนให้มา295 ส่วนล่างเพิ่นให้มา 25 กับ 72 เด้อพี่น้องครับผม ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งครับผม ว่าเพิ่นเลขนี่ถืกผิดเป็นธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา มีถืกมีผิดนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเซียงก็สิ เพิ่นบ่ได้การันตีว่าสิถืก 100% หรือว่า 1000% ดอก เพราะว่าบางที่เพิ่นให้มามันก็มีถืกมีผิดเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ เนี่ย ให้มาแปดงวดแล้ว ก็คือหลุดลวดงวดหนึ่ง เนื่องจากว่าแอดบอกมื้อออกผิดนะครับ ก็น่าอัศจรรย์นี่ น่าแปลกดีอยู่คือกัน ในส่วนตัวเลขบ่าวเซียงก็ได้ครับผม เอา ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนเลขที่อยู่ในกรอบอ่ะ เพิ่นก็ให้จับเอานะครับ แต่ว่าอย่าลืมกรอบสามเหลี่ยมเนี่ย ตัวอยู่นอกเนี่ย โอ้โห ตัวนี้เนี่ยอันตรายเลย ตัวอยู่นอกมันนี่ คือเลข 8 นั่นแหละครับ ตัวอยู่นอก อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยเคยเข้าสามตัวเด้ครับผม เข้าสามตัวตรงเคย บ่แม่นว่าเคยอย่างเดียว เคยดู เคยบ่อยนะครับ เอา ชัดเจนครับพี่น้องครับ เอา จะชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อ บัดนี้เด้อ บ่าวเซียง เดี๋ยวถ่ายทำคลิปแล้ว เดี๋ยวสิเอาเงินให้ เพราะว่าเพิ่นปฏิว่าโชว์เงินทางกล้อง มันบ่นั่นปานใด มันบ่ถูกต้องปานใด มันหยังเหรียญหยังอยู่มือหั่น ฮะ ฮะ
อันเก่าเฮา
อันเก่าเฮา อันเก่าเฮาแนวใดน้อเนาะนี่ ไส เดี๋ยวจังไดกะ เงินเพิ่นยังบ่ออก ผู้เพิ่นซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ได้ เงินเพิ่นก็ยังบ่ได้เงิน คันเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นสิ ผู้ที่ให้กาฟงกาแฟเพิ่นสินั่นดอก เดี๋ยวเพิ่นสิให้มาดอก ผู้เพิ่นอยากให้นะ ผู้เพิ่นได้โชคได้ชัยนำนะเด้อ ช่วงนี้ก็อดเอาซะก่อน ช่วงนี้ตำขี้ถ่านไฟส่งกินไปซะก่อนก็ได้ มันบ่มีเด้ ฮะ เอาส่ำนี้ตัวเนาะ บ่าวเซียงเนาะ เรียบร้อยเนาะ คันฝันจังใดอย่าลืมบอกเอฟซีเฮาเด้อ คันฝันจังใด คันมีการเปลี่ยนแปลงจังใด พญานาคมาบอกจังใดนี่อย่าลืมบอกเอฟซีเฮาเด้อ อย่าลืม เดี๋ยวสิกายไปกายมาอยู่นี่ก็สิถามเรื่อยอยู่ดอก ว่าได้ตัวใดจังใดก็ได้เด้อ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณบ่าวเซียงหลายๆ ครับผม